น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋ากะหล่ำปีอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะไอ้กะหล่ำปีผัดไข่ค่ะพี่น้องจ๋าเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วค่ะไข่ไก่สี่ฟองมะเขือเทศต้นหอมไว้แต่งหน้ากระเทียมตำหยาบค่ะพี่น้องจ๋าหรือว่าสิทุบเอาก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็กะหล่ำปีค่ะนางเอกของเฮาเนาะค่ะหน้าหั่นล้างทำความสะอาดเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลซอสหอยซอสฝาเขียวค่ะไปค่ะลงมือเฮ็ดเลยจ้าอันดับแรกแม่น้องวุ้นสิผัดไข่พักไว้ก่อนนะจ้าเด้อไข่ไก่สี่ฟองลงไป ผัดเลยค่ะใส่น้ำมันน้ำมันห่อนใส่ไข่ลงไปคนค่ะพี่น้องจ้า คนไปเรื่อยๆจนไข่ของเราสุกแล้วก็จะตักพักไว้เลยค่ะเด้อ นี่จ้ะเป็นหยังคือต้องผัดไข่พักไว้ซะก่อนมันจังสิเป็นชิ้นเป็นคำค่ะพี่น้องจ้าถ้าเราเอาไข่ลงผัดพร้อมกันกับผักมันสิเป็นเละไปเลยจ้ะไข่ของเราก็สิบ่เป็นชิ้นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนไข่สุกก็จะได้ไข่ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยจ้ะเด้อนี่ค่ะ พอไข่ได้ที่เราก็จะตัก พักไว้เนาะค่ะเนาะแล้วจะทำขั้นตอนต่อไปจ้ะนี่ค่ะน่าจะได้แล้วล่ะค่ะพี่น้องจ้ะสังเกตบ่ไข่ของเราก็สิเป็นชิ้นบ่เละเป็นน้ำค่ะพี่น้องจ้ะตักใส่ถ้วยพักไว้เลยจ้านี่ ใช้ไข่ไก่สี่ฟองนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ้าผัดไข่พักไว้แล้วก็สิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจ้ะ ใส่กระทะเก่ากระทะเดิมนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้าบ่ต้องล้างจ้ะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะเนาะนี่แล้วก็นำกระเทียมที่เราทุบหรือว่าตำหยาบไว้ลงไปผัดให้หอมจ้า ผัดกระเทียมจนหอมเขาจะสิใส่กะหล่ำปีของเราลงไปเลยจ้านี่ค่ะ มื้อนี้บ่ใส่พริกเด้อจ้าเด้อ ใส่พริกก็ได้ไม่ใส่พริกก็ได้นะจ๊ะ โอเคค่ะกระเทียมเริ่มหอมใส่กะหล่ำปีของเราลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ ใส่กะหล่ำปีลงไปผัดกะหล่ำปีให้สุกยุบตัวลงก็จะทำการปรุงนะจ๊ะเด้อนี่ค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ผัดคลุกเข้าผัดไปเรื่อยๆจนกะหล่ำปียุบตัวลงจังสิปรุงรสชาติได้จ้าเด้อนี่ค่ะ ใช้ไฟกลางๆค่ะพี่น้องจ๋าผัดไปเรื่อยๆจนกะหล่ำปีของเราสลบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ สิผัดแต่กะหล่ำปีก็ได้เด้อจ้าเด้อหรือว่าจะผัดกะหล่ำปีผัดน้ำปลาแบบนี้ก็ได้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูกะหล่ำปีเฮ็ดได้หลายอย่างค่ะพี่น้องจ๋าพอยุบตัวลงแบบนี้ก็สิทำการปรุงเลยจ้ะ นี่ค่ะ อันดับแรกแม่น้องวุ้นก็สิใส่น้ำตาลทรายโอ้ยใส่อันซอสฝาเขียวก่อนค่ะ ซอสฝาเขียวตามด้วยน้ำมันหอย ตามด้วยผงชูรส แล้วก็น้ำตาลทรายรสดีค่ะใส่ลงไปค่ะพี่น้องจ๋าใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแล้วก็ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะสังเกตว่าเราจะไม่ได้เติมน้ำนะคะน้ำออกมาจากกะหล่ำปีก็จะมีแล้วก็มีส่วนผสมของซอสน้ำมันหอยก็จะมีน้ำเพิ่มมาในตัวนะจ๊ะเนาะ พอผัดคลุกเข้าเข้ากันแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราก็สินำไข่แล้วก็มะเขือเทศต้นหอมใส่ลงไปเลยจ้านี่เห็นบ่พี่น้องกะหล่ำหลายๆมันก็สิยุบลงประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋าถ้าถ้าเราบ่อยากใส่ไข่ใส่หยังแค่นี้ก็กินได้คือกันเด้อจ้าเด้อใส่ไข่ที่เราผัดพักไว้ลงไปเลยจ้ะนี่ค่ะใส่ไข่ลงไปตามด้วยมะเขือเทศค่ะเพิ่มสีสันให้สวยงามแล้วก็ต้นหอมนี่ค่ะ เทลงไปแบบนี้ก็คลุกเข้าให้เข้ากันแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูนี้เนาะค่ะเนาะนี่หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ค่ะ ผัดคลุกเข้าต้นหอมมะเขือเทศให้สลบก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าเตรียมถาดของเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยจ้ะเมนูเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเด้อค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูนี้กินกับข้าวเสียว ข้าวเหนียวข้าวสวยข้าวต้มได้หมดจ้ะเตรียมถาดของเฮามาแล้วก็สิโยกกระทะเทเลยจ้ะพี่น้องนี่ ก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ กะหล่ำปีผัดไข่ค่ะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมักเมนูของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้จ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยที่ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่อง น้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ไลนาคลิปหน้าจ้า อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยจ้า